สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะวันนี้ทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะได้เดินทางไปไปพร้อมกับนายสิทธิชัยเจริญรักนักข่าวประจำพื้นที่อำเภอบ้านนาสารนะคะไปเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนเนื่องจากฝนตกลงมาประมาณ สองถึงสาม วันติดต่อกันนะคะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาท่วมในพื้นที่วงกว้างในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งเทศบาลตำบลท่าชีนะคะและได้รับความเดือดร้อนจากการที่น้ำระบายผ่านท่อแรงมากทำให้เกิดการทำกินของชาวบ้านเสียหายนะคะไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราสวนปาล์มนะคะสวนน้ำมันนะคะสวนปาล์มน้ำมันก็จะเกิดมีทั้งปาล์มใหญ่แล้วก็ปาล์มเล็กนะคะข้างบ้านก็จะเป็นพืชผลไม้นะคะบนท้องถนนก็มีน้ำท่วมขังนะคะทำให้การสัญจรไปมาไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะค่ะนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้เกี่ยวกับน้ำป่าไหลหลากนะคะที่ทำให้เกิดน้ำขังติดต่อกันหลายวันนะคะชาวบ้านเองก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะในเทศบาลตำบลท่าชีในหมู่ที่หนึ่งแห่งนี้นะคะค่ะดิฉันนางสาวเรนูธราพรนะคะผู้ประกาศข่าวนะคะท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมช่องทางเรื่องราวดีๆของบ้านบ้านทีวีได้ที่กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะคะช่องเจ็ดสิบสามแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามนะคะจาน พี เอส ไอ นะคะแล้วก็สามารถติดตามรับชมข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ช่องบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะทาง YouTube นะคะแล้วก็ทางเพจก็บก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันนะคะ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb